ท่านเชื่อไหมครับว่าเทวทูตทั้ง5คือคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายและคนถูกจองจำติดคุกติดตารางนั้น เป็นสิ่งที่ยมบาลท่านกำหนดมา เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์วัดใจของมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีสติปัญญาขนาดไหน โดยปกติมนุษย์ในโลกล้วนมีสติสมาธิปัญญาในการดำเนินชีวิตอยู่แล้ว แต่บางครั้งการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้อาจจะเป็นการดำเนินชีวิต ไปด้วยความประมาทไปบ้าง ไม่เฉลียวใจฉุกคิดในเรื่องสัจธรรมที่อยู่รายรอบตัวเองไป ตรงนี้จึงเป็นจุด สำคัญที่ยมบาลนำมาถาม เหล่ามนุษย์ทั้งหลายหลังจากตายไปแล้ว ว่าในขณะที่เจ้าของมีชีวิตอยู่นั้น เคยสังเกตเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายคนถูกจองจำบ้างไหม และเมื่อสังเกตเห็นแล้ว เคยนึกคิดพิจารณาอย่างไรบ้าง คำถามยมบาล ล้วนถามเกี่ยวกับเรื่องสัจธรรมความจริงเพื่อจะพิสูจน์สติปัญญาของมนุษย์เราว่าในขณะที่มนุษย์นั้นมีชีวิตอยู่ รู้จักใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาสัจธรรมหรือไม่ อุตส่าห์มีวาสนาได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้วเขาจะสามารถมีสติปัญญา ในการพินิจพิจารณาสัจธรรมตามคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือไม่ ถ้าจิตวิญญาณทั้งหลายตอบไม่เข้าท่าเข้าทาง ยมบาลก็จำเป็นที่จะต้องไต่สวนตามความผิดถูก ตามอำนาจแห่งวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมชั่วหรือกรรมดีของมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าเขาตอบถูกอกถูกใจตอบได้ตามหลักสัจธรรมความจริง เรายมบาลทั้งหลาย ก็จะ ให้โอกาสเขาได้ไปเสวยผลบุญ บนสวงสวรรค์แทนที่จะไปเสวยผลบาปก่อน นี่คือความจริง แห่งชีวิตหลังความตาย ที่อยากจะนำมาบอกกล่าวท่านผู้ชมทั้งหลายให้ได้รับทราบ ว่าหลังจากที่เราตายไปแล้ว จิตวิญญาณต่างๆจะได้พบเจอกับ ยมบาลและยมบาลก็มักจะถามเกี่ยวกับเรื่องเทวทูตทั้ง5คือคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายและคนที่ถูกจองจำ เมื่อยมบาลถามเช่นนี้เราท่านทั้งหลาย ผู้อยู่ในร่างจิตวิญญาณจะตอบเขาเช่นไร จะตอบให้สมกับเจ้าของนับถือพระพุทธศาสนาได้ไหม หรือว่า ในขณะที่เจ้าของมีชีวิตอยู่นี้ ถ้าไม่รู้จักพินิจพิจารณาอะไรเลยผมก็เชื่อว่าทุกท่านอาจจะตอบยมบาลไม่ได้ แต่ว่าท่านทั้งหลาย ถ้า เป็นผู้ที่ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาสัจธรรมความจริงแล้วก็จะสามารถตอบยมบาลได้อย่างชิวๆเพราะ ยมบาลก็ไม่ได้ถามยากอะไรก็ถามเกี่ยวกับเรื่องสัจธรรมความจริงทั่วไปที่เราเห็นทนโทษกันอยู่ เรื่องคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายคนถูกจองจำเนี่ยมีดาดดื่นให้เราเห็นทั่วไปแต่เราท่านทั้งหลายเมื่อเห็นแล้วรู้จักน้อมมาพินิจพิจารณาให้เป็นสัจธรรมความจริงเพื่อเตือนสติตนเองหรือไม่ ถ้ารู้จักน้อมเข้ามาเพื่อเตือนสติตนเองยมบาลท่านทั้งหลายยมบาลทั้งหลายก็ไม่สามารถ เอาผิดกับเราได้ก็จะอนุโมทนาสาธุกับสติปัญญาของเรา เพราะยมบาลท่านเชื่อว่าถ้าหากมนุษย์ในโลกนั้นพินิจพิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงของสิ่ง5อย่างที่เรียกว่าเทวทูตนี้เขาก็จะดำรงอยู่บนความไม่ประมาท นั่นคือเขาจะต้องทำคุณงามความดีไม่มีการทำความชั่วแน่นอน นี่คือสิ่งที่ยมบาลต้องการอยากจะรับทราบจากมนุษย์